สบายดีลุงปลาเอานะอาานาะพ่อแม่พี่น้องเราออกแต่หัวแต่สวนมันอากาศห้อนห้อนคือจะกินสมกินอะไรได้อต่งซีสว,ว่าวงว่ะสว่างว่ะาสั่งก็เลยคิดโอกว่ะมีกุ้งก็เลยเห็นเมน,นูตำกุ้งสองพี่น้องเนาะเป็นอะไรจะเจอิ้นว่าตำกุ้งสองพี่น้องมาบึงน้ำกันเลยซีน,น้ำกันเลยเนาะมีกุ้ง กุ้งตัวตุ้ยตุเนาะกุ้งสดตัวตุยตวต้ยแล้วกามีกุ้งแซมากีหูตัวนี้จังว่าเอิญกุ้งสองพี่น้องพอมีสีขาวสดกับสีออกสีสมสมเนาะคล้ายๆกับกุ้งรลวครื่องเคียงกินกับก็บมีอยู่ ผักสุภาพเนาะผักคะยอดกระถินหมักกระถินอ่อนแล้วก็ผักหอมเปเนาะแล้วกับใบบัวะพาสั้นชุมเฮามาจับแซบนำกันเลยคนนี้อยากใส่มือเวยถึงแซบเด้อ ผู้ได้มักพักาดิบจัดเลยเด้อเพิ่<ไห>มความแซ่บด้วยใบบัวรพาทำกุ้งกัน นายก็หนแก่ฮนะตัวตุวต้ยตุย้ยเกิดอะไขึ้นอนพี่น้องออมพัะค้านามงามทักสุภาพ cung xong pino, mèo cỏ kim cung hả แกเรียนด้วยยอดกระทินใบกระทินและกบพักคะรสชาติออกสมส่มๆมันหวานเน้นที่ตัวกุ้งสิกรอบเงือแตงเงือแตนพี่เนอะ คันบบเพชรบบแซ่บ,บตำบางหงหรือว่าตำยังกะตามเนาะอากาศท้อนกากินเนี่ยสมสมกันกินหว,วานกินเย็นร้ายกรต่พญาช่วงนี้เนาะถามกินเย็นกินหวานกินสมเอา สุไพร์บาาแล้วทั้งเพชรทั้งแซบ่บแซบ่บไปทั้งซวงตัวกู้ในการตุ้ยปตาแพงปตาแพงนั่นไม่สูบละ ở nhà xài mưa đó ngon mà cá tiếng oi อ,อ๋อหวานๆกุ้นสดนะมาเบิ่งกุ้งชนิดที่สองแับเนี่ยแล้วคั่น,น้ำยมะนาวเลยพอน้ำมาเขี้หุ่นเนื้อมันจะเป็นคือกุ้งซุกพักสุภาพอเมริกาอยอยออย hết rồi bài, Cam <laughs> thai còn ta 2 tô xót Úi lại Đang À ันลาผีลานอกเข้าไปก่อนเนาะโอกาสหนาคลิปหนาพอกันใหม่เฉพาะคลิปนี้ไปหาก,กินนามสะกอนบ๊ายบาย